สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา เริ่มแล้วครับพี่น้องครับเริ่มตั้งเครื่องแล้วครับนี่เป็นไดพี่น้อง แรกนี่ครับตลาดสมาพร อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ FC หลายท่านเลยครับมาพอกันนาหันแล้วก็คุณพ่อ FC ครับโอ้ยอบอุ่นครับ ขนาดอยู่ในตลาดก็ยังมี FC เนี่ยเพิ่นขายของอยู่หม่องนี่ตลอดนี่ล่ะมุมหัวมุมนี่ล่ะเพิ่นขายอันไส้อั่วครับ ไส้กรอกไส้อั่ว ไปอุดหนุนได้เด้อครับแล้วก็คุณแม่เพิ่นถือรางวัลนำน้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็คุณพ่อครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะเดินทางมา10 กิโลเพิ่นว่า โอ้ดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณเพิ่น มอบ รางวัลน้ำใจให้เล็กน้อยถึงปานกลางครับขอบคุณหลายๆครับ แม่นมาเห็นหน้ากันก็ดีใจแล้วพี่น้องครับ ดีใจแล้วครับมื้อนี้ดีใจแล้ว บ่คิดบ่ฝันว่า นักดนตรีสิมีคนรู้จักสิเดะโอ้ครับวันนี้เราทำงานอยู่เป็นเบื้องหลังครับ เป็นนักดนตรีเนาะครับอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มีโอกาสได้ทำ YouTube ครับเฮ็ดให้มี FC แฟนคลับนะครับ แล้วก็ FC น้องเบียร์นะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับพลังเงียบโอ้ยเต็มหลังฮ้านมื้อหนึ่งครับ ย่างพื้นที่แฮ่งน้อยเนาะแฮ่งย่างสวนกันสวนหน้าสวนหลังอยู่ นี่โอ้บรรยากาศครับ ตอน6 โมงแลงพี่น้องครับอีกสักครู่ก็จะทำการเช็คระบบครับเช็ค sound พี่น้องครับ อีหล่าก็จะออกมาเล่นนำพี่นำน้องครับวันนี้มีกลุ่มปิดไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด ไลฟ์สด ใช่ไหม มันมีไลฟ์สด ไลฟ์สด9 วัน วันที่2จนถึงวันที่10 เมษายนครับ มื้อแลงนี่พบกับพี่แมนมณีวรรณนะครับ เจ้าของผลงานเพลงเมื่อยคักมักเมียเขาครับ ในเครือ สาวน้อยอินดี้ลำเพลิน โอ้ยเว้าก็บ่ถูกขออภัยหลายๆ สาวน้อย อินดี้เรคคอร์ดหั้นล่ะเอา โอ้เพิ่นคือไต่อันนี้ปาน มายากลเด้อ โอ้พุ่นอันนี้กลุ่ม FC เพิ่นมาถ่าตั้งแต่เว็นพู้นเดะนี่เสื้อสีชมพูนี่ เป็นเพิ่นมานั่งเฝ้าแต่เที่ยงพู้นพี่น้องโอ้แต่สะออนนำเพิ่นครับ ครับพ่อๆแม่ๆ FC ครับ ตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเริ่มเข้ามาแล้ว ตาฮักหลายตาแพงหลาย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปหน้าฮ้านก่อน
ถ่ายรูปมาให้นะมะ
นี่เราจะไปหน้าฮ้าน ไปหน้าฮ้านก่อนอุ๊ยทำไมมีหนวด
จริงเหรอ
แม่นเหงื่อมันออกเป็นหนวด <laughs> เอ้า ไปถืออิหยังล่ะนะ <laughs> นี่ล่ะคนเราถ้าไม่ล้มก็ไม่หยุด <laughs> เออ เอาเห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs> เห็นอยู่ <laughs> เอาไปทักทาย FC พี่น้องหน้าฮ้านครับ โอ้ย พี่น้องเพิ่นหลายครับ สุดยอด วันนี้เราก็ดีใจครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ สุดยอดครับ ขอบคุณแม่ มาให้กำลังใจ เนี่ย โอ้ย พ่ออีแม่มาเฝ้าแต่เว็นแล้วเด้ครับ บางคนเป็น FC มาแบบ เพิ่นมาตั้งแต่เที่ยงพู้นเดะ ตั้งแต่ผมมาพู้นเดะพี่น้อง แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่มีหม้องอยู่นะครับ เพิ่นบ่มีหม้องอยู่นะครับ นี่ โอ้ นี่คือ FC ตัวจริงครับ ของแท้ครับ แจ๋ว เออ อากาศดีอยู่ดอกครับพี่น้อง อากาศดีอยู่ โอ้ มีเครื่องบิน <laughs> นี่นะครับ โอ้ อีพ่ออีแม่เรามาหลายแล้ว สุดยอดครับ ทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์มื้อแลงครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ บ่มีช่องใดออกมาข้างนอกเลยตัวนี้ นี่ครับ FC พี่น้องมาถ่าแล้ว แล้วก็คุณแม่ นี่ๆๆ ซูมให้เบิ่งนะ คุณแม่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่ ผู้นี้ล่ะที่เพิ่นนั่นได้โชคนำอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ถูกรางวัลกับอุ๋งอิ๋งทุกงวดเลยเพิ่นว่า แล้วก็ได้โชคสองชั้นครับ ไปปิดวง มื้อปิดวงอยู่บ้านแพงครับ เพิ่นก็ได้ทองจากบอสโจนะครับ โอ้ สุดยอดอีหลี แล้วก็มาให้รางวัลพวกผม มีแม่แก้ม ไอ้ช้าง มีผม น้องปอมแปม น้องเบียร์นะครับ ป๊าด เพิ่นก็ดีอยู่นะครับ ถือว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆกับศิลปินกับลูกหลานนะครับ โอ้ อุ๊ย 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 อ้าว พี่น้องเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว นี่ครับ โอ้ ไป เดี๋ยวลงไปล้างฮ้านข้างล่างก่อน จุกรู จุกรู เออ เอา อุ้ย พระเอก
สวัสดีครับเตง
เตง จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> พระเอกเอิ้นข่อยเตง <laughs> เออ เมื่อยนำพระเอกเด้อ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆครับ เริ่ม โอ้ อาจารย์เต๋าครับ อาจารย์เต๋า มื้อนี้ไปโชว์กล้ามมาครับมื้อนี้ โชว์ซิกแพคครับ เออ นี่ครับ โชว์ซิกแพคมาเนาะ อันก็ อันนั้นอยู่เทิงพุ้นเด้อพ่อ อันเพิ่นแจกไหม
นี่พ่อไปเอานะ มันไหวยังบักนี่
บ่ มันโชว์ซิกแพคเลยนี่ ผู้สาวกรี๊ดตึบต่ำเลย เอ้าคือบ่เว้า <laughs> ป๊าดแก่นเบิดเลยนี่แก่นเบิดเลยนี่
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายดีโอ้
อ้ายเห็นบ่ยามแบบ
เก๋
นะ
<laughs> บ่ให้คนคิดหลายนะ <laughs> ตัวยากอีกแล้ว <laughs> อ้ายเห็นบ่นี่แหมโอ้จะไปเห็นตอนใดซะเด้ ครับผมได้หยังกินครับ เออไปจับทหารไปดิจับทหารไปนักดนตรีน่ะ
โอ้
เออ
ของผมมันที่7เนี่ย
เออเอาขอให้โชคดีเนาะ ใบดำใบดำ ช่วงนี้ทหารเริ่มจะกินหลายอันแล้วเด้ อยู่เทิงหันก็มีเด้อ
เดินแบบฮิปฮอปครับนักดนตรีแบบฮิปฮอป
บ่แม่นครับพิการครับคนปวดคนขาลอยครับ เออเอา
สวัสดีครับ
โอ้แขวแม่สุดยอด
อยู่ในนี้มี3ตัว
อิหยัง
ล็อกไว้เลย
โอ้วอน FC ครั้บ
โอ เออทั่วโลกเด้อนี่ทั่วโลก
เห็นบ่
ทั่วต้องแล่นลงแล้วล่ะจังหวะนี้
เออเอา
หน่อยๆบ่ได้เด้ซุมื้อนี้แตะหน่อยๆบ่ได้ครับ
บ่ว่าสิเหตุการณ์ใด
แต่พัดมี Google เป็นของเจ้าของนี่
เออเอา
แต่พัดสมัคร Google ได้เนี่ย
โอ้ วันนี้ขอบคุณ เอาไปแล้วครับเอาไปแล้ว เอาไปแล้วครับเอาอยู่เทิงๆพุ่นไหมอยู่หมองจานเหลี่ยมเด้อ อยู่หมองจานเหลี่ยม เอาขอบคุณพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับโอ้ยนะเออเอาเฮ็ดไป
ขอบคุณหลายๆครับผม
มื้อนี้โซซิกแพคเนาะกิจการใน อยู่ใน
ขอบคุณครับ
อยู่ในโซเชียล
เฟซบุ๊กไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไล่แตกเลยว่า
กระเทยในห้อง
ไปนอน
กากอยู่
เอา
ไปนอนนำอยู่บ่
เอาคือส่วนไหนเป็นนั่นจังซี่คนขี้ลุก
เดี๋ยว
เตากินอย่างก็ไหวมาดิ ไปนอนน้ำกันบ่ว่าซั่นว่าโอ้เนาะ
บำรุงบ่เล่นน้ำ
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากคลิปต่อไปสวัสดีครับ